มือกับช่องก็ไงจะใครล่ะครับ
ก็ไงจะใครล่ะ
วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับทำคลิปเกมมวยมวยมวยปั้ม
มวยมวย มวยปั้มมวยปั้มมา
อ่ะเข้าไปเกมเลย
โอเค ไม่เอา วี เอส กันไหมไม่ต้องไหมว่าว่าว่าไม่เอา เอา
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาได้สอง คุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยเรามันจะฆ่ากัน เราเป็นพวกกันเราจะ
เออจุ๊บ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 เออเออ
เราพวกกัน คุณไม่รู้คุณตัวอะไรคุณแล้วคุณอย่ามากอดผมสิ
บังหน้าบังหน้าจุ๊บ
คุณอย่าไปกอดผม
อ๋อผมหายไปไหนอะเอ้าเฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยผมรับได้เมื่อกี้ผมรับได้เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้วาร์ป
ดูนะดูนะ
โดนโดนกระทืบ
ไม่ไม่ดูนะดูนะผมจะหายตัวให้ดูดูนะผมจะหายตัวให้ดู
เนี่ยไม่ได้ก็หายตัว โอ้ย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 อย่าจับหมวกปลาผม
ดูนะไม่เอา ดูนะผมหายตัวให้ดู
อย่าอย่าจับหมวกปลาผม
เนี่ย เห็นไหมผมหายตัวได้
แล้วผมถีบหน้าคุณอะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยหายตัวได้หายตัวได้เห็นไหมครับ
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยดูนะ
โอ้ยคุณทำหมวกปลาผมหลุด
จุ๊บจุ๊บ
บังอาจ
จุ๊บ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 
ตัวแดงตัวแดง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จับตัวแดง
จุ๊บจุ๊บ
ตัวแดง
นี่จึ๊บจึ๊บออกไปสีฟ้า
มาอย่างนี้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาอย่างนี้
ซอสมะเขือเทศ
นี่กลับไปกลับไปเอ้ยเอ้ย
ตัวแดงซอสมะเขือเทศ
นี่
ซอสมะเขือเทศ
ผมจะหายตัวไปในพริบตาให้ดูเอ้ยจึ๊บอย่ามาจับผมนี่จับบิดด้วยเช็คเลย
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยนี่นี่นี่มาเลย
อุ้ยอุ้ยมันพุ่งใส่ผม
เฮ้ยผมโดนจับแล้วโดนจับเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เฮ้ย ผมมาช่วยแล้ว
เออจึ๊บหนีกลับไปล้างคนผมนี่เอ้ยผมโดนผมผมจะจับมันอุ้ยผมโดนถีบอุ้ยเอ้ยอุ้ยตูดไม่น่า
โอ้ยไม่ ช่วยด้วยผมช่วยแล้ว มานี่เอาเอามันกระโดดล่วง
จุบออกไปแล้วจุบ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระโดดล่วง เอามานี่
เอ้ยนี่แน่ผมไม่วันนี้ผมไม่ผมจะโดนกระทืบ
ช่วยด้วย โอ้โหโดนโดนอุ้ยตัวเขียวมันเหยียบ
จุบ นี่นี่ อาจุบนี่เขียวกันไว้อาจุบเนี่ยอาจุบตีลังกาหน่อย
อุ้ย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 
โอ้ยเนี่ยหายตัวได้ครับดูผมไม่ได้ดีผมจะหายตัวนี่ครับผมหายตัวเนี่ยเห็นไหมหายตัว
อุ้ย เห็นเลยเปล่าเห็นเลยเปล่ามันกระเด็นอะเห็นเห็นเลยปะ
ใครเอ็งเอ็งเห็นปะหายตัว
หายตัวอะไรเกงในดำดำอยู่นะ
เนี่ย เออแล้วก็หน้าตา
เฮ้ยช่วยด้วยลุกไม่ขึ้น
จิ๊บจิ๊บจิ๊บถอยนี่ไง
ขอโทษด้วยครับที่มันแหลก
อะจิ๊บโอ้ย
อ้าว อ้าวแขนติด
จับกันเลย
อย่า
นี่เน่นี่เน่จับทีมหน้าทีมหน้า
อย่า อย่า
เออมันมันเอาขึ้นไม่ได้มันเอาขึ้นไม่ได้เอ้ย
โอเค
นี่เน่เอาขึ้นได้แล้วอะจิ๊บจิ๊บหมุนเขาจับดิ
คุณมาจับผมทำไมไอ้ตัวไม่ได้อาบน้ำมาตัวเขียวอ่ะ
จึ๊บนี่กันไว้อะจึ๊บทีมกันทีมกันอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยนี่เน่นี่เน่อุ้ยอุ้ยจอก็จอก็เอ้ย
เอ้ย ดม
ผลักไป
โอ้ยโอ้
ผมไปช่วยแล้วอะจึ๊บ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 นี่นี่เอามาปีหมดเลย
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแหลกอะครับอันหนึ่งโอเคเอาเอาเอาแหลกแหลกแหลก
ผมโดนไล่ออกนะ
ใครรู้ไอ้สีเขียวมันกระเทือผมอยู่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เน่ผมมาแล้วหนึ่งต่อสองสองต่อสอง
นี่แน่ดึง
นี่นี่
ดึง
มาแล้วเอ้ยเอาหัว
หัวย่อนลงไปโอ้ยช่
จึ๊บ ช่วยแล้วช่วยแล้วเอ
วยด้วยช่วยด้วย
อนี่เนี่ยนี่เนี่ยจะมาช่วยช่วยแล้วจึ๊บ
เฮ้ยล้างตัวโอ้ยว้ายอ่ะเฮ้ยรอดเฉยรอดเฉยเฮ้ยอย่าคุณคุณอย่าคุณอย่าคุณอย่า
เออจึ๊บ อะจึ๊บ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ้ยอีตามมาตามผมมาที่
ไงอ่ะ
จุ๊บ เนี่ยผมอะจุ๊บ
เฮ้ยอย่าช่วยด้วยผมช่วยด้วยอุ้ยมาแล้ว
อื มอุ้ยอุ้ยเอาจุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บกันเลย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บสแลม ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย มาแล้วผมมาแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ช่วยด้วย
นี่
เอา
เฮ้ยผมได้
เอาตัวฟ้ามันกระโดดไป ตัวฟ้าทำไมตัวฟ้ามันโง่จังอะ
ผมจะไปช่วยแล้วนะครับจึ๊บโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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  ไอ้ตัวสีทองมันดื้อดื้อมาก
หนีกระทืบเลย
อุ้ย ไอ้สีทองมันกระโดดอะไรนะกระโดดเลยเปล่า อ้าว
ข้าแพ้
ไม่เพื่อนไม่น่าเลย
เราแพ้ด้วยกัน ข้าแพ้
ไม่ ไม่สีเขียวสีม่วงยังอยู่ โอเค แอทิกตาหนึ่งนะตาเดียวละ
แต่เดี๋ยวเราจุ๊บ
เราต้องเล่นให้นานที่สุด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ผมช่วย หาจมูกปลาผมหลุด
อ้า อ้า
โอ้ยกระโดดกระโดดไปตั้งสองคน
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้คือตาเดียวครับต้องให้นานที่สุดแล้วถึงจะทำได้
สวัสดีครับ
เอ้ยเอายิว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 
ผมยกคุณไม่ได้เลยคุณตัวหนัก อีกผมล็อกคุณไว้
กลับกลับเอ้ยโดนตีโดนตีแล้วก็ทืบ
เฮ้ยกู
เออออกไปหล่นไป
เฮ้ยเล็ก เฮ้ยเอาหมวกปลาหลุดเอ้ยไอ้บังอาจอุ้ย
เอ้
เกิดตัว
ยตกตกไปอะจุบแล้วก็ทืบ
เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้บางตัว
ช่วยด้วย
บางตัวโดนอะไรกันเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยติด
นี่ขึ้นเลยเอาขึ้นแล้วอ่ะลุกขึ้นดิ
ขึ้นอะไรไม่ได้เลย
ถอยอย่างงี้ถอยอย่างงี้ถอยอย่างงี้
ดึม เฮ้ยเฮ้ยแข็งแรงแข็งแรง
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดช่วยแล้วช่วยแล้วอ่ะจึ๊บ
ดิ
ขาหักแล้วเนี่ยหามาอยู่นี้ได้
เฮ้ยกูยกกูยก ยกตัวเอง
โดดโดดโดดกระโดดดีกระโดดดีกระโดดดีกระโดดกระโดด
ยกเพื่อนยกเพื่อนยกเพื่อน ยกยกเพื่อนยกเพื่อน
เออกระโดดกระโดดยี่
ยกเพื่อนยกเพื่อน เฮ้ยตัวฟ้าถีบ
เอ้ย
ยกเพื่อน
จุ๊บจุ๊บพังตัวพังตัว เนี่ยนะพังตัวจุ๊บ
ด้านมันทำผมอีกแล้ว มานี่มานี่มานี่ เพื่อนช่วยหน่อย ไอ้ตัวจิ๋วมันจับเรา
ลุกขึ้นดิ จุ๊บ นี่ขึ้นมาแล้ว อุ้มไม่ได้ลิงอยู่นี่กูอี
นี่อุ้มได้แล้วอุ้มได้แล้วอุ้ยเบี่ยง
เอ้ยเอ้ยนี่นี่ลงไปลงไป
อุ้ยมันเหยียบหน้าผม
จุ๊บลงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ผมขึ้นไม่ได้เลยมันเหยียบเป็นโต๊ะขึ้นเลยเนี่ยผมเนี่ย
เออโอ้ผมผมผม
วางตัวเยอะ
ไอ้พัง นี่งงดิครับผมหายไปไหนอะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย
ไปด้วยนะครับ
โอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย